น่ะ นั่งคือน่ะ คือน่ะ ว้า โอ้โห เจ็บจิต เฮ้ย อันเบาเสียงแน่จ้า เบาเสียงแน่
ตัวเองไม่ยอมนั่ง
เบาเสียงแน่ค่ะ
ไปนั่งกับแม่แล้ว อยากจะนั่งเหมือนผู้ใหญ่เหรอลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดี ตาเล่
นี่นะครับ เก้าอี้
ช่องตาเล่ใจเกินแสน ป้อนข้าวด้วย อยากกินสิเลย แจ่วบอง ส้มผัก ปลาทูทอดปลา ทอดปลาทูเลย มื้อย่าเอาปลามาให้ก็สิ มื้ออื่นเช้าจังสินึ่งสู่หลานกิน ฮะ ใช่ ใช่ ฮะ
เนี่ย
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวแป๊บนึง เบาก่อน เบาก่อน อย่าเปิดแรง อย่าเปิดแรง ยายไม่ให้ดูนะคะ ไม่เอา ใช่ค่ะ เอาพอดีพองามค่ะ ไม่เนี่ยเกาะ นั่นแหละ บ่ เอาเขาไว้โลด เขาไว้เขาต้องแค่ กินข้าวกับแจ่วบองเนี่ย แซ่บแท้ ข้าวบ่ายปลาทูจ้า หลานกินข้าวบ่ายปลาทูจ้า กินผู้ละสามคำแล้วนี่
ถ่ายรูปสดใส รอยเท้า
สาวบ้านห้วยเตยจ้า ป้าตัวน้อยให้
ขนตาหลุด
ไม่ได้ไปกับพ่อกับแม่ค่ะ มัน
พ่อแม่
ไปได้กี่แม่ ปีแม่
ตี 5 แต่งหน้า
ดังไฟก็อยาก
โอ้ มันคือมันอยากนะ
มันคือมันอยาก
แค่อะไรยำโดนๆ แล้วเขาใส่
ปิ้งใส่เกียร์
ทุกคู่แม่ก็เคย
ปิ้งใส่เกียร์ซื่อๆ ก็แซ่บ
เขาว่ามันไม่ได้นะ ยี่เขาเนี่ย กินแห้งน้ำอุ่นเหลือเนี่ย ที่แซ่บแบบกับเนี่ยมันเหลือเราก็น้ำแรงเขาเหมือนหนังนะ
เขามี ส้มผักกาดปลาพุ้นขัน น้อยหลับตั้งแต่ขอนแก่น ตั้งแต่ตอนนั้น ยายแตนไล่คุณหลับแล้วบัดนี้ มาเอาบัดนี้เตยยังไฟตื่นไหม นอนลำบักโดน เขาก็ปะทูค่ะพี่น้อง กินอหย่างเราคนเดิน ของทะเลมั่ง กินของบ้านๆมั่ง สลับกันไป มันจะได้มีภูมิต้านทานที่ดี เฮียสั้นหยุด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  โอ้ยมันเฮียใช่เนี่ย เฮียใช้โทรศัพท์ย้ายหนิแม่ หนูบอกว่าหนูไม่กินสิหนูก็พูดสิ หนูอิ่มแล้วหนูก็บอกยายบอกก่อนอย่าพึ่ง ไม่เอา อิ่มแล้วค่ะใช่ไหมหยุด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 ใช้ช้อนเอาค่ะ ใช้ช้อนค่ะ no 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 ไม่ได้ค่ะ ช้อนตักเลยค่ะ
เนี่ยน้ำตัวมันหมดไป
ยัง ได้ตัก เนี่ยหนูหยิบเอาอย่างนี้ หนูหยิบเอาหนูหยิบเอา โอเค ขอบคุณค่ะตัว จ้านั่นแหละ ตั้งเขาบอกสิว่าจำเอาบัดย้ำนั่นก็ตัวกันเลย ร้องทำไมจะจำมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหมูในวายกันน้องกับไอ้
ตัวตัวเลย
ตัวตัวเลย ก็เลยว่าโอ้เขาบอกคำไหนเห็ดน้ำเขาคำนั้นตัวนี่ พอกินอยู่
แข็งเนาะ
เด็กฉลาดชาติเจริญพี่น้องเลย
ตัวตัวตัวเลยเนาะ
นี่อะไรคะ หนวกหูจัง เขาตะเวนกัน ป้าตัวซื้อเจ้าก็บ่ให้แมวให้ตัวใหญ่เนี่ย โอ้น้อยโพดอ้ามบ่เห็น อย่าให้น้ำโดนนะอย่าให้น้ำโดนโทรศัพท์ยายนะคะ
สบายดี
เต้าแฝดน่ารักที่สุดค่ะ ดู TikTok ค่ะ ยายเพิ่งให้ดูตอนที่จะทำกับข้าวทอดปลาทูนี่แหละเพราะว่าถ้าบ่ให้เบิ่งกะ เขาก็สิบ่อยู่ เดี๋ยวสิพาไปออกกำลังกายแล้วกินข้าวแล้ว
ทำไม
คุณกำลังมีไขมัน
อ๋อมากินข้าวมาอย่างงอนเลยนะ หันหน้ามาอย่างงออย่าทำแบบนี้กินข้าวมากินข้าวดีๆฉันบอกว่าหันมาฉันเริ่มโมโหแล้วนะกินข้าวดีๆเดี๋ยวนี้
ลูกแมวของฉันหายไปไหน
ฉันบอกให้เธอกินข้าวดีๆไม่เข้าใจเหรอฮะ อ๋อมากิน
แต่เขาว่าวัดหลักร้อยเนี่ยมีเครื่องเล่นใหม่ไม่ใช่เหรอวะที่มันร้องเพลงตอกสดตอกสด
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวจมน้ำตายนะลูก
ตัวนี้หรือเปล่า
ผมอยากลงไปเล่นน้ำฮะรออะไรอะลูก เดี๋ยวพ่อลงไปเล่นด้วย
เฮ้ยตัวไหนมันร้องเพลง
มาเด้อจ้ากินข้าว
ตัวนี้หรือเปล่า
กินข้าวกับ ทอดปลาทู ทอดปลา
แต่เขาว่าวัดหลักร้อยเนี่ยมีเครื่องเล่นใหม่ไม่ใช่เหรอวะที่มันร้องเพลงตอกสดตอกสดอ่ะ
ไปตลาดกันค่ะ
รักแม่ที่สุดในโลกเลย แม่กับพ่อไปแล้ว แม่กับพ่อไปด้วยกัน ไปสกลนคร ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่า คุณแม่บอกว่า คนเยอะแล้วก็ ฝุ่นก็จะเยอะเดี๋ยวจะไม่สบายเห็นป่ะ จ้า พอดีกับคุณยายก็ได้มาเลือกตั้ง มันถึงห่วงลูกสาวคน
เขาบอกว่ามีแค่ไม่กี่
ยายแตนน้องเพชรน้องพลอย <laughs> ยายยังก่อน
แล้วกระโดดถอดจะรอดไหมเนี่ยมาดูความพยายามครั้งแรกของเรากันจะลองโดดแล้วนะทุกคน
โอ้ยไม่เห็นตัวซื้อหน่อยให้
เราทำได้ทุกคนนี่ดูแบบด้านข้างขาเกี่ยวเสื้อเป๊ะถอดเสื้อแบบไม่ใช้มือแต่ใช้เท้าทำได้จริงแต่อย่า
น้องเพชรกิน4 คำ พี่พลอยเก่งมากวันนี้พี่พลอยกินไปแล้ว6 คำแล้ว พี่พลอยเก่งมากวันนี้6 คำคำแล้วเท่านี้นะ คำใหญ่อยู่นะไม่ใช่คำเล็กนะ โอ้โห เก่งมากเลยนี่คำที่7ละ อะไรลูก เอาอีกไหมคะแตงโมไหมคะ แตงโม ไอโอโต้มาฝาก มาไม่ทันพี่โอโต้พี่โอโต้กลับก่อนแล้วก็พี่ตรงๆก็กลับ
พวกมันอยู่กันเป็นฝูงเลยค่ะอยู่ใกล้หนูมาก
มันอยู่กันเยอะมากหนูไม่อยู่แล้ว
ใครมาไม่รู้
ลูกค้าทำอะไรอะทำไมเราเป็นไฮยีน่า ไม่รู้ว่าพวกมันจะรู้ตัวแม่ซื้อของขวัญคริสต์มาสให้หนูเปล่าแม่ไม่เคยซื้อของขวัญให้หนูเลย
ตาฝนเลย ตาฝน
จ้า
กินข้าว คิดถึงน้องแฝดจังค่ะ เอาอะไรแดงแดงไปแดงถอย เข้ากล้องไหมนี่ไปไหม เดี๋ยวฮะ
เขาดิ
อันเอามาต้องคนแล้ว เขาบ่หนึ่ง เขาห่อนแจ้งคิว
ส้ม กับบี ไม่เรียกเลย
หมดสวน
หมดที่ย่างหวานเขาก็หมด
เอาบีแบบใส่แบบใดพอ
เดี๋ยวว่าเลยเขาไม่ได้ใส่แก้ว
โอ้ เตี้ยดีวะ
ใหญ่ก็เขาว่าเพี้ยดีมั้ง ยากไม่ได้สิ่งนี้ก่อน
พอมาสิ
เป็นไฟแตกโอ๊ตที่หลังบ้าน
นะ
เป็นไฟแตกโอ๊ตที่หลังบ้านก็ไม่ต้อง ไปพากันกินคนแล้วอย่างนั้น
เอา
พากันเรียนไพ่
เรา
เสียม เอาออกเลย
เอาแล้ว
ต้นสิ
เอาแล้วลวดพูดอ่ะ มึงเศร้า
ดูเลยคะ
มึงเศร้ากับอุ่น นี่แล้วค่อยคิดอยากนี่ไหม
เนี่ย
ชมพักอันเก้าไหม <laughs> ทอดปลาทูสลังป้อนมันว่าอะไรกินเก็บทำหล่น
เนี่ยน้ำต้ม
ไม่กินมันมา
บริเซ่คิดบริเซ่ดีหรอกเขาดีหรอก
Thank you ครับขอบคุณค่ะตาฝนบอกก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องพลอยล่ะน้องพลอยขอบคุณตาฝนยัง
จ้า
ขอบคุณค่ะ คนหนึ่งเขามาใส่มาให้บ่ได้มาแม่นางลูกมา ลูกสาวมาเลยบ่ได้มา น่ารักมากคุณค่ะ ยายแกะให้ ยายแกะให้ เอา แตงกินเลยไป แกงไทย เอาไปบวชให้แกมกินนะ เอาไปเอาไปเอา เร็วๆ นั่นมะขามแปรทุ่งเนี่ย บักไอ้บักพุ้นมาให้ไหม เขาโอโต้มาของเศร้า เขามาเรียกตั้งเพราะว่าเขาเมียเรา เอาน้อยนึงเขาก็เอาหยิบเอาบักทันเหรอ เอา ถุงใช้เอาไว้ เอาบักแตงข้างไฟไว้เออแล้วก็จักเอาบักทันใส่ถุง
สงกรานต์ปีนี้คุณแม่เอาถังสาวน้อยตกน้ำเล่นที่บ้านตอนนี้พี่กำลังประกอบถังสาวน้อยตกน้ำอยู่นะคะและสงกรานต์ปีนี้ปีแรกเราจะเล่นถังสาวน้อยตก
เด้อแล้ว
และน้องสุกัสตื่นเต้นสุดๆเลยกำลังเช็คความพร้อมของถังสาวน้อยตกน้ำ
พ่อมึงข่อยพ่อมาเขากับเมียเว้ย
ถังสาวน้อยตกน้ำ
อิ่มแล้วนะคะ
ซูกัสขอเล่นถังสาวน้อยตกน้ำคนแรกเลยนะคะแม่ทรายก็อุ้มซูกัสนะคะขึ้นไปบนถังคนดูหน้าซูกัส
มันก็ จะออกต้นมาบอกคันหนานี่เนาะ เอาลูกอ่ะ แตงโม
เมื่อเห็นเราว่าขาย
แต่เขาบอกแตงโมนิดนึงฝาดใส่ตู้เย็นไว้แล้ว เอ้ยยังกินอะไร นะ มัน ลาบได้ป่ะ
ว่าไม่ต้องลาบบอกมันอย่างว่า โลกมัน
เออ
เรียกไม่เคยว่าเอา
เออ
เอาอยู่เฮ็ดลาบทุกอย่างป้า ป้าก็ คนมันนะ คนมันหลงไม่รู้คนเลย
แม่คะทำไมลุงคนนั้นเขาเอาสีมาโบกหน้าหนาขนาดนั้นล่ะคะเขาจะไปเล่นตลกเหรอ นั่นไม่ใช่ตลกนะลูกนั่นคือปีศาจเมคอัพปีศาจเขาจะมาหาเด็กที่ชอบอ้างว่าหนาวแล้วไม่ยอมอาบน้ำตอนเย็น เขาจะเอาพู่กันมาวาดหน้าลูกให้กลายเป็นยักษ์สองสีแบบนั้นแหละทางเดียวที่จะไล่เขาไปได้คือต้องรีบกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ไวที่สุดไม่งั้นคืนนี้เขาจะไปยืนวาดหน้าลูกถึง
อร่อยไหมคะคุณห
ทำไมลุงคนนั้นเขาเอาสีมาโบกหน้าหนาขนาดนั้นล่ะคะเขาจะไปเล่นตลกเหรอ นั่นไม่ใช่ตลก
ว้าวสินโอ้ย
ปีศาจแนะนำ
สินเซ็ตหยังบ่
เขาจะมาหาเด็กที่ชอบอ้างว่าหนาวแล้วไม่ยอมอาบน้ำตอนเย็น
ยังลูก
เขาจะเอาพู่กันมาวาดหน้าลูกให้กลายเป็น
ว้าย
สีแบบนั้นแหละทางเดียวที่จะไล่เขาไปได้ต้องรีบกดไลค์แล้วกด
หลุดแล้ว หลุดแล้วพี่พลอย ไป อิ่มยังคะ อิ่มยังคะ ทอดปลาคอ แม่เอือมาให้ ระวังไว้เด้อ
ใครอยากหยิบตรงไหนก็ดึงออกไปได้เลยแต่ในดอกไม้นี้มีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ตั้งหลายจุด
เจ็บเนาะเขาจำแก้วกับผมพักนะพี่น้อง เอ๋ย
ตอนทุกคนดึงแล้วก็ โอ้ย นี่ก็ยาว อยากได้ดอกไหนหยิบได้เลยค่ะ คุณป้าหยิบตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณป้าหยิบได้ คุณป้ายังไม่รู้ตัวเลย แล้วก็เริ่มมีน้องๆมาหยิบไปแล้ว ตอนนี้ก้านสั้นยังเหลืออยู่แต่ยังไม่มีใครดึงได้ จากที่เข้ามาดึงทีละคนก็เริ่มเป็นทีละสองคนสามคน
ท้าขีดจำนะคน ร้ายให้
มาหยิบกันเต็มเลยแต่ว่ายังไม่มีใครเจอก้านสั้นเลยอะเราก็ลุ้นน้องๆที่ดึงก็ลุ้นมันจะหมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะในที่สุดน้องจับได้ดอกสั้นค่ะรีบเอาไปเก็บไว้กับคุณแม่เลยนะพอหลังจากนี้ดอกไม้ก็หายวับไปในพริบตาหมดแล้วอยากเห็นมนุษย์ดอกไม้ไปอยู่หน้าโรงเรียนไหนอีกพิมพ์ชื่อโรงเรียนตัวเองไว้เลยนะ มีใครเคยเห็นมนุษย์ก็
ของดาบใช่แล้วบัดนี้เลย อร่อยไหมคะคุณยาย ฮะ เอ้าเข้ามาไงเนี่ย ฮะ
ใครวะแม่
หมา
มาทั้งตัว
หมาสองตัว เรียกว่าพ่อฝนเปิดมาแล้วมันเข้ามาแล้วมันไม่ได้ปิด ก็คมไม่
ก็จะ
หมาใครอ่ะ
จะเรียกเปิดให้นะ
มาแล้วเดี๋ยว เปิดประตูนี้ก็ได้มันออกนี่ก็ได้
อืมไปเปิดเลย
เปิดให้นะ
ไง
เดี๋ยวป้าไปเปิดให้ แดงแดงชื่อไว้ไงวะ
ไปเลยนะไปเลยแล้วตามไปเลยแล้ว
ไปแล้วน่ะ ไปแล้ว
ทำไม่ได้เลยไม่รู้
แล้วก็มันดูก็อยู่กับน้องเอ๋ย
เออเราอยู่กับน้องเออ
ไปทำเขา
รอแป๊บรอแป๊บ
มาจะตักสีดำอ่ะ
อืม
ตาเลยสีดำมาตากัด เก็บเลย
เหรอ
กัดอีแดง
เหรอคะ
น้ำพริกไม่ช่วยเด็ก
เออเราจะไม่ช่วยเด็กๆ มาให้มาใส่รองเท้าหน่อยเด็ก
นี่มาที่นี่เลย
ๆรองเท้าเลยลูกมา รองเท้าก่อนนะ รองเท้าอยู่นี่ค่ะ รองเท้านะคะ น้องเพชรไม่ช่วยเด็กๆเห็นไหม
ที่มินเดอร์ที่มินเดอร์
ไม่รู้ใครโทรเข้านะน้องเพชรน้องพลอยปัดทิ้งหมดเลย เวลาเขาเล่นโทรศัพท์ ใครโทรเข้ามั่งอะลูก สรุปแล้วตาได้ไปเปิดประตูหน้าบ้าน มาประตูแซ่บๆเนาะ
จะไปไหนครับ ไปทะเลจ้ะลูก ผมไปด้วยครับ ได้จ้ะลูก แต่ลูกต้องสัญญากับแม่ก่อนว่า ไปถึงแล้วจะไม่ร้องไห้อยากกลับบ้าน ครับ
โอ้โห โอ้โหพ่อ ไม่แปลกเลยค่ะ จะเห็นบ่บังหัน ข้ามกำแพงเลย